สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะ ลดราคาเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคาเงินสดนะคะทุกท่าน Honda City นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม รถเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องดีสีสวยน้ำมันล้วนนะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายในก็สวยภายนอกก็สวยทะเบียนก็โอเคนะคะ ภาษีปี หกห้า นะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ สภาพโดยรวมก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ ล้อแม็กก็ยังหล่อนะคะทุกท่าน สีภายนอกยังสวยอยู่นะคะ ภายในก็เรียบหรูดูดีนะคะ กระจกไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยแต่งนะคะ สวยๆกันเลยนะคะทุกท่าน พร้อมใช้งานนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือท่านใดนะคะ สนใจอยากผ่อนนะคะ ดาว หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละ สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ยี่สิบสี่ งวดค่ะ สนใจติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกท่าน เราได้ใส่เบอร์โทรเจ้าของไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถสายตรงไปได้เลยนะคะ รถดีๆราคาถูกๆอยู่ไม่นานนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจรีบสายตรงอย่างไวเลยนะคะ ถ้าช้าอดแน่นอนค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนได้ต่างหาก โอ้โห โปรโมชั่นสุดคุ้มขนาดนี้นะคะ ท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะ ให้ไวค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ